เดี๋ยวนี้เราได้แต่พูดกันว่าอย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงตะโกนกันให้ลั่นไปหมด แต่ไม่บอกให้รู้ว่าทำอย่างไรจึงจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลง มันก็ไม่มีผลอะไรที่จะมัวตะโกนว่าอย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลง มันต้องบอกให้รู้ว่าทำอย่างไรด้วยจึงจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ก็อย่าไปเป็นโจรปล้นของพระธรรมหรือธรรมชาติหรือปล้นของพระเป็นเจ้ามาเป็นของกู มีจิตใจปล่อยวางอยู่เสมอ อย่าให้เลวกับพวกคริสเตียนด้วยหัวข้อที่ว่ามาแล้ว ไม่มีอะไรเป็นของเราของที่ตลาดซื้อแล้วก็ไม่เอามา พูดเป็นปริศนา กันลืมอย่างลึกซึ้ง นั้นจึงไม่มีอะไรเป็นของเราของกู ในบรรดาที่เรากำลังพูดว่าเป็นของกูนี่ให้ถือว่าพูดไปตามสมมติชาวบ้านสมมติ กฎหมายรับรองกฎหมายบัญญัติในทางสังคมเป็นอย่างนั้น นี่บ้านเรือนของคนนี่ที่ดินของคนนี่ลูกเมียของคนนี่เงินทองของคนนี่สิทธิอะไรของคนนี่นั้นมันเรื่องกฎหมาย ซึ่งบัญญัติขึ้นโดยมนุษย์ที่ยังโง่เหมือนกัน สำหรับยึดถือนั่นนี่ อยู่กันในโลกของบุคคลผู้มีความยึดถือก็ต้องมีกฎหมายอย่างนี้ มีประชาธิปไตยก็อย่างยึดมั่นถือมั่นกันอย่างนี้มันไม่ดับทุกข์ได้ ในส่วนจิตใจของเราแล้วก็ต้องไม่ ทำอะไรให้ผิดมากถึงอย่างนั้น ไปเป็นโจรปล้นของธรรมชาติมาเป็นของกู มันเหมือนกับว่าของก็ให้ยืมใช้ชั่วคราว แล้วตัวเองเป็นคนอกตัญญูยึดเอาเสียเลย เขาให้เราอยู่บ้านเขาชั่วคราวเราเป็นคนอกตัญญูยึดเอาเป็นของเราเสียเลย ขอให้เข้าใจในลักษณะอย่างนี้ พระธรรมชาติหรือพระเจ้าหรือไอ้สิ่งที่เรายังไม่รู้จักนั่นแหละ ให้ยืมเลือดเนื้อร่างกายจิตใจดินน้ำลมไฟนี่มาเป็นตัวเราชั่วคราว เรากลับ ตูว่าเป็นของกูไม่ใช่ของยืม นั่นแหละความทุกข์อยู่ที่ตรงนั้น เลิกเป็นคนปล้นคนขโมยซึ่งหน้าหรือคนยักยอกคนขี้ตู ก็จะเป็นคนบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีความทุกข์เลย นี่คือวิธีถือสรณาคม การทำที่พึ่งให้แก่ตนอย่างถูกต้อง ครั้งแรกก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นของเรา และในที่สุดก็เราก็เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียเองเรื่องก็จบ จึงขอร้อง ต่อท่านทั้งหลายว่าจงทำกับเรื่องนี้ให้ดีๆ อย่าถือว่าเป็นเรื่องกอขอกอกาเป็นเรื่องเบื้องต้น เรื่องรับสรณาคม เป็นกอขอกอกาของพิธีการต่างๆของศาสนามันไม่ใช่อย่างนั้น กอขอกอกานี่มันไม่ใช่กอขอกอกาที่จะ มองข้ามไปหรือเลิกล้างกันไป มันจะเป็นในของจะเป็นสิ่งสุดท้าย ถ้าเราจะเปรียบเทียบว่ากขอกกาเอาสิ เด็กชั้นอมมือเรียนกขกกา นี่คนแก่หัวงอกเรียนชั้นมหาวิทยาลัยบรมมหาวิทยาลัยมันก็ยังใช้ตัวกขกกาอยู่นะ แล้วหนังสืออะไรมันจะเขียนไปได้โดยไม่ใช้ตัวกขกกา แล้วก็มองไอ้กขกกาเนี่ยเป็นของที่ต้องมีแต่ต้นจนอวสาน แล้วก็จัดการกับมันให้ดีๆโดยเฉพาะเรื่องสรณาคมนี่ เป็นกขกกาแล้วก็เป็นหมดไปจนถึงทุกอย่างที่ยังต้องใช้กขกกาอยู่เรื่อยไป นี่เพราะเหตุที่ประมาท เพราะเขลาและประมาทเห็นเป็นเรื่องกขกกาไม่สนใจไม่ชำระสาสางไม่ทำให้เจริญก้าวหน้า มันจึงเป็นอย่างนี้อยู่ในสภาพอย่างนี้ เป็นพุทธบริษัทที่มืดมัว ฟังดูก็น่าหัวพุทธะแปลว่าตื่นว่าสว่างว่าเบิกบาน แต่เราเป็นพุทธะที่มืดมัว มันก็แปลว่า ประจานตัวเองหรือว่าหลอกลวงตัวเองอะไรกัน ในทำนองนั้น เป็นสิ่งที่น่าเศร้า หวังว่าจะได้เอาปัญหาสำคัญนี้ไปคิดนึกไปพิจารณารีบทำให้เสร็จไปโดยเร็ว ให้หมดความมีตัวของตัวให้หมดตัวกูหมดของกู ให้ตัวกูของกูนี่ตายไปเสียให้หมดก่อนแต่ที่ร่างกายมันจะแตกตาย นี่ผู้ที่ได้รับประโยชน์อานิสงส์ของการมีสรณาคมมันก็ได้รับถึงที่สุดตั้งแต่เมื่อตัวกูตาย ร่างกายชีวิตที่เหลืออยู่ก็เป็นความสุขเป็นการเสวยรสของพระนิพพานคือความเย็น เป็นอวสาน นี่ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่ามองเรื่องนี้เป็นเรื่องกขกกาเราขึ้นชั้นมัธยมแล้วไม่ต้องสนใจ จะต้องสนใจไปจนวาระสุดท้ายของชีวิต เช่นเดียวกับตัวกขกกาจะต้องใช้ไปจนถึงวรรณคดีอักษรศาสตร์ชั้นสูงสุดที่มนุษย์จะใช้ได้ ขอยุติการบรรยายนี้ ไว้โดยความสมควรกับเวลาเพียงเท่านี้ก่อน